ไอ้ คนว่าชนี
อ๋อ
รายการไม่เจอ
ปั่นไปที่แรกเลย
คุณสุเทพอะไร
ลุยเลย
คุณสุเทพอะไรครับคุณสุเทพครับ
อัดกัน เต็มสตรีม
ที่ไหนวะ ไป
โอ้ยคุณป๊อกเรียบร้อยดีนะ
กลุ่มแรก ไปเรื่อย
หน้านักกีฬา
ไป ที่ไป ไปแล้ว ที่สี่พฤศจิกา
กีฬา สวัสดีครับ สำนักนักกีฬา สถิติพยายามทำไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ายกมือไหว้อย่างเดียว
น้องเก่า <laughs> พี่เก่านะครับ พอดีปีนี้เนี่ย ก็คือ สืบเนื่องสืบเนื่องมาจากว่า ชมรมกีฬาเราเนี่ย ก็ได้ก็เรียกว่า พนักนักกีฬาเป็นประจำนะครับปีนี้ก็จะประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์นักกีฬารุ่น พี่ๆของเราทั้งหลายเนี่ยก็เริ่ม เรียกว่า สมรรถนภาพก็เป็นไปตามกาลเวลานะครับ ก็เลย จะทำยังไง ก็ได้หารือกับ พวกพี่ๆเรานะครับว่า เเราจะทำยังไงดี จะหา น้องใหม่ๆนะครับมาร่วม กิจกรรมซึ่งเพื่อความสัมพันธ์สามัคคีระหว่างรัฐวิสาหกิจด้วยกันนะครับมันก็จะมีทั้งสหภาพซึ่งสหภาพเนี่ยเขาก็จะ เป็นกลุ่ม รัฐวิสาหกิจด้วยกันอยู่แล้วนะมีความรักสามัคคีกันแล้วก็ใน ในส่วนของกีฬานะฮะก็ในส่วนของพนักงาน ก็มีการ ก่อตั้งกีฬารัฐวิสาหกิจขึ้นมาก็ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นที่ครั้งแรก นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะประมาณประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งทางการท่าเรือก็มีชมรมเราก็คือชมรม เอาตามเอาตามคำสั่งก่อนก็คือ คณะกรรมการอนุกรรมการกีฬาเด็ก เด็ก มหาสนุกเชียร์และพาเหรดนะครับก็กีฬาที่เราเล่นก็มีกีฬากีฬามหาสนุก มีจักรยานจักรยาน นะครับ เข้ามาเสริมเพิ่งขออนุมัติไปเมื่อคำสั่งเพิ่งออกมาสักสองสามเดือนที่แล้ว นะครับก็มีชมรมจักรยานเข้ามาอีกชมรมหนึ่ง นะครับแต่การแข่งขันปีนี้คาดว่าจักรยาน จักรยานยังไม่แน่ใจว่าก็จะมีการ ปรับเปลี่ยนหรือเปล่าว่าตอนนี้ กีฬาจักรยานที่จะแข่งขันกันเนี่ย โดยปตทเอ้ย <coughs> การบินไทยทีแรกว่าจะเป็นเจ้าภาพ แต่ตอนนี้มติที่ประชุมใหญ่ก็ยังยังไม่ได้ออกมาเพราะฉะนั้นจักรยาน ก็ก็ไม่แน่ใจว่า จะมีหรือเปล่านะครับในในปีนี้เหรียญทองนะครับ ก็มีน้องนาน้องนาไม่ได้มาคือนักวิ่งผู้หญิงเนี่ยใครรู้จักบ้างน้องนาเนี่ย ฮะ ท้องเหรออ้าว
ขยัน <laughs> ก็เลยเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการท่าจากเดิมผู้อำนวยการกองความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมให้น้องๆร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะค่ะ
ใน ฐานะที่ นายได้เลื่อนตำแหน่งและเลื่อนขั้นไปนี้ก็ขอให้ อยู่กับพวกเราตลอดไปและขอให้ดำเนินกิจกรรมในด้านกีฬาต่างๆเนี่ย
ครับก็ ขอบคุณ เพื่อนๆที่ได้ร่วมงานกันมาก็หลายปีอยู่เพราะผมมาเป็นประธานกรรมการกีฬา เบตเตอร์เล็ตเชียร์และพาเลท สร้างความสามัคคีกัน มีอะไรช่วยเหลือช่วยเหลือกันนะครับก็คือหลักเลยก็คือว่า มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราเป็นพนักงานการท่าเรือ นะครับถ้าเรามาร่วมกันเยอะๆนะครับ ร่วมกิจกรรม มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสื่อสำคัญอันแรกที่เราจะมีความรักความสามัคคี
สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นเลยคือ เราจะมองข้ามไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลการบาดเจ็บของนักกีฬาของแต่ละคนนะครับด้วยสภาพของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับในตรงนี้ผมอยากเสนอแนะให้ มีนักกายภาพหรือ พวก พวกวิทยาศาสตร์การกีฬาครับเพราะตอนนี้ของเรามีอยู่แล้วแล้ววันนี้เรามีน้องหนึ่งท่านนะครับคือน้องแจ้ของเรานะครับน้องแจ้แนะแนะนำตัวหน่อยครับนะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาจากจุฬาลงกรณ์นะครับอ่าคนนี้นะครับหนึ่งคนนะครับอย่างน้อยคือยืดกล้ามเนื้อดูแลกล้ามเนื้อพวกเราได้นะครับอย่างน้อยคือลดอาการบาดเจ็บได้ดีนะครับอย่างน้อยรู้จัก
พี่บ้างบางครั้งผมเห็นบางคน คิดว่าตัวเองเก่งมาจากที่อื่นแล้วก็มามามาไม่ฟังแล้วก็เจ็บ สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้ ทำให้สิ่งที่เราคาดหวังไว้หรือเป็นตัวเต็งเจ็บ ยกอย่างผมเป็นต้น ก็นะครับผมก็เลยก็เจ็บเจ็บเจ็บหนักเพราะว่าคิดว่าตัวเองไหวแต่ในความเป็นจริงคือ คือคือฝืนเพราะว่าอยากให้มัน ไปพร้อมกับรุ่นพี่ได้ครับแต่ความเป็นจริงคือเรามาใหม่ ปีแล้วก็เป็นปีแรกของผมเนี่ย ไม่เคยเป็นนักวิ่งมาก่อนเป็นนักมวยก็มาวิ่ง พลาดเลย N N N ฉีกนะครับก็ฝากตรงนี้ไว้ดีกว่า
แรงเพราะถ้าเล่นกีฬาเนี่ยผมว่าตรงนี้สำคัญนะฟิตเนสก็ผมเล่นอยู่ มันทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเราจะได้เปรียบอื่นที่ไปเล่นนะครับแค่นี้ครับ
ชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับห้องพิเศษของโรงพยาบาลนะครับตอนนี้สหภาพแรงงานได้ตกลงกับ ในที่ประชุมของกิจการสัมพันธ์แล้ว ขออนุมัติเบิกเวลาให้กับเจ้าหน้าที่ของ ห้องพิเศษที่อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเปิดตั้งแต่ สิบหกสามสิบ ถึง ยี่สิบ ศูนย์ ครับตอนนี้เรารู้สึกว่าทางโรงพยาบาลกำลังขอตั้ง งบเบิกแล้วขออนุมัติภายในเร็วๆนี้ครับคงคงจะเสร็จแล้วครับ
อ่าคณะกรรมการ
แล้ว ในบัญชาคณะกรรมการคิดว่าครั้งหน้าที่จะประชุมใหญ่เนี่ยจะมี เรื่องเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเอารายละเอียดทั้งหมดว่าการแข่งขันอะไรยังไงดำเนินการเนี่ยคงจะมาเสนออีกในภายหน้าครับ
เรื่องระเบียบวินัยเนี่ยผมว่ามันสำคัญนะ เขาอนุมัติให้คุณออกมาซ้อมแล้ว ซ้อมก็ไม่ซ้อมถึงวันแข่ง ก็ไม่มาแต่เงินอยากได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่า ถ้าหากว่าคุณติดงาน คุณก็ไม่ต้องเล่น ผมคิดว่างั้น
ดูโหดไปนิดนึงแต่จริงๆแล้ว มันก็คือผลสำเร็จของการทำงานร่วมกันอ่ะเหรียญหรืออะไรนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ นักขนาดนี้นะฮะแต่เราหวังว่าทุกคนจะมี การมีส่วนร่วมนะฮะ เราก็มองตรงนี้ด้วยคุณจะได้เหรียญหรือไม่เหรียญคุณมีใจมาร่วมกับเราเนี่ยเราก็ขออยากให้ให้ให้มันเต็มที่นะฮะ นะฮะก็ฝากตรงนี้แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะฮะของกรีฑาเนี่ยนะฮะมันจะมีรวมของทางทุ่มน้ำหนักซึ่งคุณวิชัยก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้วนะฮะ
ครับแล้วก็ มากันเต็มเลยนะครับพูดถึงว่า ก็ค่อนข้าง เต็มนะครับก็ดีใจนะครับแล้วก็ยินดี ยินดีแล้วก็มีอะไรนะครับรบกวนพวกเราจะเสนอแนะอะไรนะครับแจ้งมาได้เลยนะครับกรรมการห้าท่านยินดีรับและก็ จะปรับปรุงให้พวกเรานะครับได้มีกิจกรรมแล้วก็มี การทำงานที่ ที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรนะครับผม ก็วันนี้ อ้าวขออีกนิดเดี๋ยวครับจะปิดนะ